สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวตาเกษตรนิวนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวตาสิมาพูดถึงเรื่องปุ๋ยนะครับเนาะ ปุ๋ยเคมีนะครับ ให้เฮามาผสมใช้เองนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุน และก็ช่วยป้องกันปัญหาปุ๋ยปลอมนะครับ ถ้าเฮาพาซื้อปุ๋ยผสมมา เขาอาจสิปลอมได้ง่ายนะครับ เพราะว่าแม่ปุ๋ยเฮาเขาไปบดแล้วมาผสมใหม่ เฮาก็สิบ่รู้จักว่ามันเป็นปุ๋ยปลอมหรือปุ๋ยแท้ ต้องตรวจในแล็บนะครับ แล้วเฮาเอาซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมเอง เฮาก็สิช่วยลดปัญหาการปลอมนะครับ ปุ๋ยปลอมได้ระดับหนึ่งนะครับ ผมว่า แล้วก็ส่วนที่หลักๆ คือจุดประสงค์หลักๆ ที่บ่าวตาเฮ็ดคลิปนี้ออกมาก็คือ อยากให้ช่วยพ่อแม่พี่น้องได้ต้นทุนในการทำเกษตรนะครับเนาะ คุมื้อนี้ในปัจจุบันคุมื้อนี้ครับ มีปุ๋ยสูตรสำเร็จมากมายในท้องตลาดนะครับ กว่า 800 สูตรนะครับ บ่ว่าสูตรใดครับ ล้วนแล้วแต่ใช้ หรือผลิตมาจากแม่ปุ๋ย 3 ตัวด้วยกันนะครับ แม่ปุ๋ยตัวแรกก็คือไดแอมโมเนียฟอสเฟตนะครับเนาะ 18 46 0 นะครับเนาะ แม่ปุ๋ยตัวที่ 2 ก็คือแม่ปุ๋ยยูเรีย 46 00 นะครับเนาะ แม่ปุ๋ยตัวที่ 3 ก็คือโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับเนาะ 0060 นั่นเองนะครับเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ซื้อปุ๋ย หรือซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมเองนะครับ ผมว่าสิได้ปุ๋ยราคาถูกอีหลีบ่หั้นนะ กะผมสิยกตัวอย่างเห็นภาพง่ายๆนะครับเนาะ ยกตัวอย่างปุ๋ยสำเร็จสูตร 16 16 16 นะครับเนาะ มันจะมีปุ๋ยนั้น NPK นะครับ อย่างละ 16 กิโลเท่าๆกันเนาะครับเนาะ รวมทั้งหมดนั่น แม่ปุ๋ย 3 ตัวก็สิเป็น 48 กิโลกรัมครับ ใน 100 กิโล แล้ว <laughs> 52 กิโลล่ะครับ มันคืออะไร 52 กิโลนะมันคือหยังครับ ในภาษาวงการนะครับ ในภาษาวงการเคมี ปุ๋ยเคมีนี่ เขาเอิ้น 52 กิโลนี่ว่าสารแต่งเติมเนาะครับเนาะ ไอ้เจ้าสารแต่งเติมนี่แหละครับ เฮาสิเสียเงินในกระเป๋า ควักเงินในกระเป๋าเฮาซื้อมันมาให้หยังครับ อีหลีเด้ครับ 52 กิโลนี่มันปนมากับปุ๋ยนะครับ บางคนก็สิเอิ้นว่าเป็นวัตถุดิบเนาะ หรือเป็นวัสดุที่ให้ปุ๋ยเกาะ เฮาจะได้หว่านใส่ง่ายๆนะครับ มันก็ฟังมีเหตุผลอยู่ แต่ว่ามันก็ เฮาบ่น่าจะเสียเงินควักซื้อมันมานะครับเนาะ ถ้าเฮาซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมเองนะครับ ผมคิดว่าน่าสิลดต้นทุนได้อยู่เด้ ผมว่า ก็ลองเอา 15 บาทนะครับ คูณ 52 กิโลนะครับ ว่ามันเป็นเงินจักบาทที่เฮาต้องเสียเปล่าไปกับอันที่เขาเอิ้นให้มันสวยหรูว่าสารแต่งเติมนะครับเนาะ ครับ บทความนี้ผมก็บ่ได้ หันขึ้นมาเองนะครับ บ่ได้เขียนขึ้นมาเอง มันก็ ผมอ้างอิงมาจากบทความของพี่ชาติชาย สิริพัฒน์นะครับเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดข่าวไทยรัฐออนไลน์อยู่นะครับ ผมก็ไปค้นคว้าเจอมานะครับ ผมก็เลยเอามาสื่อสาร มาเผยแพร่ มาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ได้นำไปปรับใช้กับพืชที่พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนั้นปลูกอยู่หรือทำอยู่นะครับ บ่ว่าสิเป็นปาล์ม ยางพารา มันสำปะหลัง ข้าว อ้อย และก็พืชผักผลไม้ต่างๆ นะครับเนาะ บ่าวต้าสิเฮ็ดตารางไว้นะครับ ท้ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ผสมปุ๋ยใส่เองนะครับ ว่าแม่ปุ๋ยตัวที่ 1 จักกิโล แม่ปุ๋ยตัวที่ 2 จักกิโล แม่ปุ๋ยที่ 3 นั้น ควรที่ใส่จักกิโล มันจะเป็นสูตรนั้นสูตรนี้ขึ้นมานะครับ มันก็มีสูตรบอกอยู่ได้ครับ ผมสิเอาภาพลงให้นะครับเนาะ ภาพตารางการผสมปุ๋ยนะครับเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับ หรือท่านผู้ชมนี่บ่อยากพลาดคลิปเด็ดๆ โดนๆ ทางช่องบ่าวต้าเกษตรนิวนะครับเนาะ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับ แล้วท่านสิบ่พลาดคลิปของเฮานะครับ ครับ สวัสดีครับ